อัปเดตสินค้าเข้าวันที่ 17 เดือน 1 ปี 67 นะครับ รอบนี้จะเป็นของค่ายหมาป่า ที่เข้ามาเยอะๆจะเป็นรอกหยดน้ำนะครับ ตัวแรกจะเป็นของซูโม่นะ รุ่น patanga นะครับ ตัวนี้จะมี 2 สีนะ มีสีดำกับสีแดง ตัวนี้จะเป็น4+1 BB รอบก็จะเป็นรอบ 7 นะครับ ตัวนี้จะเป็นรอกราคาประหยัด สีดำ spool จะเป็นสีแดงนะ ส่วนสีแดง spool จะเป็นสีดำ ตัวที่ 2 เป็นของซูโม่เหมือนกันนะครับ เป็นรุ่น stuntman 2 เป็นเวอร์ชั่น 2 ของเขานะครับ ตัวนี้ปรับหน่วงได้12 ระดับนะครับ แล้วก็มี3+1 BB ก็ส่วนใหญ่ก็ดีไซน์จะดีขึ้นนะ ดีไซน์จะสวยขึ้นสปอร์ตขึ้นมี 2 สี สีแดงกับสีส้ม ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นของค่ายฟ็อกนะ ก็เป็นเครือของหมาป่าเหมือนกัน ตัวนี้3+1 BB แต่ว่าจะลื่นมาก รุ่นโมชินะครับ knob จะเป็น knob แต่งนะ ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว สีเป็นสีบอล มีสีเดียว มีทั้งซ้ายและขวานะครับ3+1 BB ส่วน N จะมี N โหลดของ Reef Master นะครับ ตัวนี้ยาว 500 เมตร มีตั้งแต่ 10 ปอนด์ถึง40 ปอนด์ถ้าจำไม่ผิด เอ็นเต็มของ Coast Guard นะครับ ตัวนี้มีตั้งแต่ 12 ปอนด์จนถึง 40 ปอนด์เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น1/4 ปอนด์นะ ชั่งตามน้ำหนัก แล้วก็เอ็นสีเขียวตองนะครับที่ น้าๆสอบถามเข้ามาของค่ายซูโม่นะครับ ตัวนี้ความยาว 100 เมตร ยาวต่อเนื่อง 10 ม้วนนะ อยากได้กี่อยากได้ 200 เมตร ก็ต้องสั่ง 2 ม้วนนะครับ ตัวนี้ยาวต่อเนื่องกัน ส่วนคันจะมีเข้ามา 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกจะเป็นคันยูจีน ตัวนี้ด้ามจะเป็นยาง EVA จะเป็นลายพรางนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นอย่างนี้ weight คันจะเป็น 15-30 LB ตัวนี้มี 3 สีตามสีของ ยาง EVA นะ สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีออกส้มๆ แดงๆ นะครับ weight 15-30 LB ตัวนี้จะเป็นเนื้อคันผสมนะ ส่วนรุ่นสุดท้ายจะเป็น Solo Max นะครับ ด้ามจะเป็นด้ามก๊อกเคลือบเรียบร้อยแล้ว weight 15-30 LB เหมือนกัน ตัวนี้จะมีเข้ามาตั้งแต่ 6 ฟุต 7 ฟุต 8 ฟุต 9 ฟุต 10 ฟุตนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเนี่ยสีไม่จะต่างกันตรงนี้ไม่รู้จะต่างทำไมสีเขียว สีชมพู สีน้ำเงิน สีส้ม แล้วก็สีแดง สนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งทุกรายการครับ